สวัสดีครับ เช้าวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ก่อนวันสิ้นเดือน 1 วันนะครับพี่น้อง โดยก่อนที่เราจะไปอัปเดตเส้นทางฝนกันวันนี้ ผมพาทุกท่านไปดูแนวโน้มอากาศเดือนกรกฎาคมกันก่อนฮะ ซึ่ง FC หลายท่านขอมาหลายวันแล้วครับ ก็ตามภาพที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับ นั่นก็คือผลพยากรณ์ของ Climate Forecast System หรือ CFS นะฮะ ก็เป็นแบบจำลองแสดงค่า OLR หรือการวิเคราะห์การยกตัวของกระแสอากาศเป็นบริเวณกว้างในแถบภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตก ในเดือนกรกฎาคมนะฮะ โดยเราจะเห็นว่าในสัปดาห์แรกนะฮะจนกระทั่งถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ พื้นที่ประเทศไทยของเราส่วนใหญ่สเกลออกเป็นสีขาวนะฮะ พื้นเป็นสีขาวไปจนถึงสีน้ำตาลอ่อนเล็กน้อยในบางพื้นที่นะฮะ นั่นก็หมายความว่าการยกตัวของกระแสอากาศโดยรวม นะครับ มันก็มีค่าปกติถึงต่ำนะฮะ ถึงต่ำจึงทำให้ฝนที่ตกในประเทศของเรานั้นลดลงโดยทั่วไปนะฮะ ในสัปดาห์แรก ซึ่งเราไปดูในสัปดาห์ที่2นะฮะ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ค่า OLR เริ่มกลับมาเป็นปกตินะฮะ ทั้งพื้นที่นะฮะ แล้วก็มีสูงกว่าค่าปกติด้วย ก็จากพื้นสเกลของโมเดลนะฮะ แบบจำลองออกสีเขียวจางๆ ตรงไหนฮะ ก็ในพื้นที่อีสานตอนบน แล้วก็พื้นที่ภาคใต้นะฮะ ภาคใต้ตอนบนที่ติดกับภาคกลาง ดังนั้น 2 พื้นที่นี้ก็จะมีลักษณะการยกตัวของฝนได้ดีกว่าเขาเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็โดยทั่วไปก็เป็นฝนก็ยกตัวปกตินะฮะ โดยเมื่อเราเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 หลังกลางเดือนไปแล้วนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 26 กรกฎาคม ทุกท่านก็จะเห็นว่าสีเขียวจางๆนะฮะ บางๆนะครับ เปื้อนพื้นที่ในทุกภาคของประเทศไทยเลยทีเดียว นั่นก็แสดงว่าค่า OLR นั้นติดลบทั้งหมดนะฮะ ทำให้การยกตัวของฝน เป็นไงครับ ดีนะฮะ ดีกว่าปกติโดยทั่วไป โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้นะฮะ มีการเคลื่อนเข้ามาของปริมาณฝนผกผันเชิงบวก หรือ positive MJO เห็นไหมครับ เป็นเส้นสีดำๆครอบไว้ฝนก็จะชุกกว่าเขานะฮะ ชุกขึ้นในช่วง 10 วันนี้ นะฮะ ชุกขึ้นในช่วง 10 วันนี้ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้นะครับ ภาคอื่นด้วย ทั้งประเทศโดยเราไปดูช่วงท้ายของเดือนกันครับพี่น้องจนถึงต้นสัปดาห์ของเดือนสิงหาคมก็คือวันที่ 27 กรกฎาคมไปจนถึง 5 สิงหา พี่น้องจะเห็นว่าตอนบนของไทยเรานั้นนะฮะ ในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกระแสอากาศยังคงยกตัวได้ตามปกตินะฮะ ไม่มีอากาศกดจมจากสีพื้นสเกลแบบจำลองเป็นสีขาวทั้งหมดนะฮะ ไม่มีสีน้ำตาลแซมเลยในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ยังคงคาดหมายว่า จะถูกครอบด้วยปริมาณฝนผกผันเชิงบวกเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นการเติมมาจากกระแสอากาศด้านตะวันออกหรือทะเลจีนใต้บ้างเห็นไหมครับพี่น้องเส้นวงรอบสีดำๆตรงนั้นน่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่อาจจะเกิดขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ สรุปแล้วก็คือในเดือนหน้านะฮะกรกฎาคมนะฮะแนวโน้มกระแสอากาศหรือปริมาณฝนที่จะตกในประเทศของเรายังเป็นปกตินะฮะไปจนถึงสูงกว่าปกติเล็กน้อยในบางพื้นที่ด้วยไม่มีภาวะฝนทิ้งช่วงนะฮะมีเพียงสัปดาห์แรกนะฮะต้นเดือนที่ฝนจะลดลงโดยทั่วไป ซึ่งทั้งนี้เราไปดูโมเดลคาดหมายปริมาณฝนระยะไกลของ GFS นะฮะค่ายอเมริกาเนี่ยพี่น้องมาเปรียบเทียบแนวโน้มกันก็ได้ครับพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับก็คือครึ่งเดือนแรกของกรกฎานี่เอง โดยเราก็จะดูทีละสัปดาห์นะฮะเราเริ่มก่อนที่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าในวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 นะฮะต้นสัปดาห์ฝนทางตอนบนก็จะลดลงโดยทั่วไปในทุกภาคมีเพียงภาคใต้นะฮะฝนยังคงตกต่อเนื่องไปถึงวันที่ 3 พอช่วงปลายสัปดาห์ก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะฮะตอนบนนะฮะตอนบนของประเทศไทยเราเหนืออีสานกลางตะวันออกฝนก็จะ เริ่มกลับมาเพิ่มโดยเฉพาะในพื้นที่เหนือและอีสานตะวันออกนะ3ภาคนี้โดยที่ภาคใต้ฝนก็จะลดลงนะ เห็นไหมครับวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ถัดไปนะฮะสัปดาห์ที่2นะคือในวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 ฝนก็ยังคงยกตัวได้ดีนะฮะเป็นปกติเห็นไหมครับโดยตกเน้นไปในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานนะฮะแต่ภาคอื่นๆก็ตกบ้างฮะไม่ตกบ้างเป็นบางวันนะฮะแล้วก็เป็นบางแห่งเว้นสลับสลับกันไปแต่ดูสีโมเดลก็ไม่ได้ว่างเปล่าขาวโพลนฮะ ซึ่งถ้าหากว่าฝนไม่ตกหรือฝนทิ้งช่วงเลยเนี่ยครับพฤติกรรมโมเดลคาดหมายของ GFS นี้ ต้องสีขาวนะครับพี่น้องสีขาวเลยครับไม่มีสีฟ้านิดๆแบบนี้ปนอยู่หรอกครับ นั่นนี่ของ GFS นะครับดังนั้นสรุปได้ว่าต้นเดือนกรกฎาคมฝนก็จะยังคงไม่ทิ้งช่วงนะครับแต่จะมีฝนขาดขาดหายหายหรือน้อย ฮะน้อยมากในบางพื้นที่บางแห่งในพื้นที่ของนะดูตามลูกศรในพื้นที่ของภาคเหนือล่างภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ฮะตามที่พี่น้องมองเห็นซึ่งมักจะไม่มีสีเขียวเหลืองแดงทั้ง2สัปดาห์ปนเลยนะเห็นไหมครับพอเข้าใจในการมองแนวโน้มโมเดลกันนะครับพี่น้อง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการคาดหมายระยะไกลนะปักใจเป็นแนวทางได้ 40 ถึง 50% นะหน้างานก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากนี้แน่นอนนะครับพี่น้อง กลับมาดูลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะครับ จากพื้นลม 850 เฮกโตปาสคาลตามภาพนะฮะพี่น้องแนวการพัดวันนี้ของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ไหลเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนยังคงมีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะฮะ แล้วก็พัดด้วยกำลังปานกลางเลยทีเดียวปกคลุมภาคใต้เหมือนเดิมที่เพิ่มเติมฮะ ที่พัดเติมนะฮะที่เพิ่มเติมก็คือแนวการพัดหรือทรงการพัดของลมมรสุมนั้นเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับพี่น้องคือไม่เหมือนเมื่อวานเสียแล้วนะฮะไม่เป็นนกปีกหักซะแล้วนะครับพัดยกนะครับมีการพัดยกท็อปยกล่องยกรางเฉียงขึ้นไปเห็นไหมครับดังนั้นถ้าพัดลักษณะแบบนี้ฮะเมื่อเกิดการยกตัวของกระแสอากาศจากลมพัดเบียดสอบกันแนวเมฆก็จะแทงยอดในแนวตั้งนะฮะทะลุชั้นจุดน้ำค้างแข็งกลายเป็นฝนได้ง่ายนะฮะแล้วก็จะเป็นเพียงฝนเล็กน้อยทั่วไปนะฮะในตอนนี้ก่อนเนื่องจากอะไรครับพี่น้องก็เนื่องจากลมมรสุมมันพัดอ่อนนั่นเองนะฮะแต่ฝนจะกระจายตัวได้มากขึ้นในพื้นที่ต่างๆนะตามแนวลมพัดสอบกันพี่น้องก็ลองสังเกตดูนะครับในขณะที่ภาพถัดไปเป็นแนวพัดของลมบนคู่ขนานวันนี้ไม่ต้องพูดถึงให้เสียเวลาเหตุเพราะว่าน่าจะลาพักผ่อนนะ ลาพักผ่อนเป็นส่วนใหญ่เพราะอ่อนมากทุกพื้นที่นะยกเว้นทางด้านภาคอีสานตอนบนนะฮะยังคงมีแนวลมบนที่พัดวนนำพาฝนจากหย่อมโลทางเวียดนามลามเข้ามาตกได้นะครับ นั่นก็เรามองเห็นนะฮะดังนั้นวันนี้นะฮะพื้นที่ส่วนใหญ่ในการขับเคลื่อนฝนนะฮะจึงอยู่ที่ลมมรสุมด้านล่างเป็นหลักนั่นเองนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่30มิถุนายนพี่น้องส่องโมเดลเลยนะครับน่าจะดูกันทันแล้วนะครับเพราะผมดึงให้ช้าลงไปอีก5วิเป็น15วิที่ทำเพราะว่าตามคำขอของ FC นะครับ FC ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครนครราชสีมาชัยภูมิภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20 ถึง 30 ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราภาคใต้นะฮะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลในขณะที่สป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในแขวงเวียงจันทน์จำปาสักและอัตตปือ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่อันดามันคลื่นเริ่มสูง2เมตรสวัสดีครับ